นกยังเป็นเสียงหายลก
แอบถ่าย
เวลาจะกินทุกทีวิ่งเข้าหา
อย่าดิ เดี๋ยวคอนเสิร์ตจะไม่ ไม่ เดี๋ยวตอนที่เราเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย
แต่งชุดอะ แต่งชุด
ถ้ามันเขียนเวน เวนเมื่อไหร่ วันที่ แต่มันมีภาพออกมาแล้วถ้าภาพออกมาแล้วก็คือวันนั้นแหละ
ที่ทำไมมันเขียนเวนเมื่อไหร่
เวนอะไร
มันเขียนเวนแล้วก็เขียนว่า
เมื่อไหร่ แต่ว่า
เขียนว่าใช่เขียน เวนแล้วก็เขียนวันที่เดือน เขียนปะวะ
ผิด ใครทำอะไรกัน
ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีตายมารวมปิดทอง เคยเขา คอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ ขอคำคืนนี้ ให้มีเธอนั่งเคียงกาย ที่คือ
เออ มันหลายคนเบาได้ แล้วไอ้เบลนี่ก็สายเข้าได้จากได้เอาเธอ อันนี้ก็ต้องให้เราไปเบาก้อนเนี่ย ยังเราไปเบาน้ำได้รอบอยู่
อะไรที่เป็นอ่ะช่วยยกมือหน่อย มาเป็นคอนเสิร์ตประจำคอนเสิร์ตนะคะ แต่เพื่อนกันผูกกันเหนียวแน่น
เฮ้ยคนข้างบ้านแล้วบอกว่า
แฟนถ้าช่วยยกมือหน่อย ใครมีแฟนเอาเสียงดังๆหน่อย
โอ้ย เจ็บ เจ็บเจ็บ ว่าจะไปเช็ดรถแล้วไม่เช็ดแล้ว
มางานนี้เกิดทุกครั้ง แกหวังจะได้เจอสักคน ไม่ที่
ท่านของแต่ละคนกันแล้วกันนะครับ ก็ลงมาก็อย่าลืมนะเพราะว่าจะถวายในตอนเช้านี่แหละนะครับถวายผ้าป่ามอบผ้าป่ากันในยาม ในยามเช้าเช้าของวันนี้ตอนนี้ก็เพิ่งสองโมงสิบเอ็ดนาทีเท่านั้นเองนะครับก็ยังทันอยู่ยังรอการ ยังรอรับสายทานศรัทธาของบรรดาถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา
ปยามังคาเร
ที่
นะป
พี่น้องที่
ราติตาปันดังตุวิสี
ห้าหมู่เราได้มีโอกาสต้อนรับ
เส
แต่ผ้าป่าเรียกว่า
ปทาวิโภ คาเร
ค่าย่อย
อภิเส
นะครับแต่น้ำใจงามมากๆเลยกันเลยทีเดียว
เก สาป พุทธานัง
นะครับจากพี่น้องทาง
อา คาปะโต
กรุงเทพมหานครนะครับ
ปะโม ทติสุนาคตังสุมังคารัง
หรือว่าหลายๆอำเภอที่ร่วมกันมา
สุภวาตังสุโห
นะก็ถือว่าเป็น เป็นมหากุศลกันเลยทีเดียวครับ
ติตังสุขโน สุมุโต
นะครับ
โตจะสุจิต ธรรมจาริสุปราสินังกายกรรมังวาจากรรมะปาราสินังปาราสินังมโนกรรมะปณิทิเตปาราสินาปาราสินันปัตตวานรวันตาเท ปาทักขิเน
ครับท่านท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผ้าป่าของเรานี้จะคนได้บ้างนะครับก็ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเองตำบลต่างๆที่ได้นะครับตอนจากอิ๋วท่านก็มานะครับผ้าป่าวันนี้เราก็ท่านก็มาด้วยนะครับและท่านนายกรัตนาพลสงขลา สวัสดีครับครับครับ
ส่งไป
ท่านขาดไม่ได้ให้กับบ้านโคกลางนะครับท่านมาตลอดนะครับ ช่วงกฐินก็ ท่านก็มาร่วมนะครับ เรียนท่านนะครับ นิติกุลนะครับ คุณคุณพ่อทองศรีนะครับ คุณแม่บัวบานนะครับคุณลาดนะครับ ท่านเลยนายกรัตนากรคงทามนะครับนายกเทศมนตรีตำบลเรณูนครนะครับ คุณทักษิณลามากูลนะครับ เป็นยูท่าที่ท่านประสบเขาเนี่ย แล้วก็คุณ อรพินนะครับ แล้วก็ดรไอ อาจารย์สุจินสุนีนะครับผม คุณลงคนบอกว่าอาจารย์สุจินเป็นคนที่รู้จักนะพี่นะ จารุณีคุณจารุณีคุณอาจารย์ธีรเดชนะครับ ลูกสาวของเจ้าของบุญหลาย หรือบันทึกพักบุญหลาย ท่านผู้มีเกียรติที่เราก็ที่ไม่ได้เหลือน้ำก็ขออภัยนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้เขียน
ตรงนี้ก็เลย ได้อ่านเลขแค่นี้นะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ
ท้ายก็ลงเก้านะครับเก้าเก้านี้ด้วยนะครับ double เลย นะครับ
ถ้าเราต่อไปก็จะได้ทำพิธีถวายเลยนะครับ
ท่านนะครับจับเลยนะครับ เออนี่เป็นวันดีวันดีให้จะสุขมีโยกความจะสุขหาความจะเป็นตรงนี้วันนี้นะกับเขาแก่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกกลางนะครับเพิ่นกับมามอบข้างใบสีให้ท่านนักแสวงบุญนะครับจากแดนไทยนะครับมาทอดผ้าป่าในเท่าวันนี้ก็ให้ ท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแห้งนอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือมาให้ได้ทองคาลา อยู่ในบ้านในเฮือนของพี่น้องแฟนกันให้เอาเงินล้านมานั่งรับให้ท่านได้สุขภาพเข้มแข็ง
ให้เป็นร่มด้วยแล้วทุกคน มาร่มด้วยแล้ว
ให้
มาแล้วแต่ สาวบอก สาวครับ โอ้ย แล้วจะเดินแล้ว เดินนางน้อยเด้อเรียนหนังสือเก่งๆเพื่อพ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยเด้อเด้อ อายุวันโนสุขังพลังมันมันยืน
เออหน้าฟันบอก เต็มที่เลย เนี่ยไปหาไปที่มา สองข้างเลยนะ ตัวตัวนี้พันห้าสองพันห้า
มือสองไม่แพงหรอก
เดี๋ยวนะไอ้อาจจะทำพวกเนี้ย
โมเล่
มันก็ไม่เป็นไรโซ่พวก
เปลืองเครื่อง
แต่ยังไม่เกินหมื่นบาทพี่นะ เพราะว่าไอ้โซ่ขามีเหล็กด้วยนะ
ทำเองที่จริงเราทำเองเราไม่ต้องทำอย่างนี้ได้
นี่พวกนี้ผมพอหาได้บริษัทเลยนะ
ความเร็วเท่ากัน
ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน
นี่ความเร็วของมอเตอร์กับตัวนี้น่าจะเท่ากันเพราะว่า
ทด
ทดมาแล้วก็มาตัวนี้ออกมาออกมาตัวนี้ช้า
หนึ่งต่อเท่าไหร่
โอ้นี่เขาอัด
มันใหญ่โตขึ้นหน่อยนะ
ครับผม เราจะเข้าห้องน้ำอยู่เลย
หนึ่ง
อาหักหลบ
ลองเช็คดู เช็คดู
อะไร เครื่องหมายเนี่ยคำถามอะไร
อันนี้คือประถาถ่าย
ถ่ายไหน
เบนไปนี่เบนมาถ่ายกล้องมาถ่าย ยืนตรงนั้นถ่ายรูปตรงนั้น
ถ่ายใคร
นี่แหละสุดเขตแดนสยามนี่ไม่หายไหนได้บ้านมีขายให้ ไปเร็ว
ก็ไปถ่ายให้เพื่อนดูเพื่อนหาว่าอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา
สุดแดนสยาม
เอามือจับไปเลยคนไหน
เอาเร็วๆดิ
เอาชี้ไปเลยคนไหน
หนึ่งสองสาม
ไปไปที่รถเราก็
ไปหาซื้ออะไรเขา
เนี่ยเขาไปเขาไปเขาไปถ่ายเลยพวกนี้เนี่ยสุดเขตแดนสยามเนี่ย
เจอป้ายนี้ปุ๊บกลับเลย
สามเหลี่ยมทองคำเขาก็ไปซื้อไปถ่ายสามเหลี่ยมทองคำ
นี่นะครับที่พบเจอพญานาคตรงนี้
บอกมีมีพญานาคเข้ามา เบนเบน บอสอยู่ไหนอะ บอส
ไหนอะไร ชูไม่ได้ดิ
คนเดินผ่าน
จริงแล้วก็
ปุ๋ยไปห้องน้ำหน่อยปุ๋ย
ที่อาจารย์ทำให้เมื่อเช้า
โอ้โหสองคนนี่ก็ปีกที่แม่จริงเลยนะเธอ สองสาวน่ะ สองสาวแยกวงเลยนะโอ้โห
โอ้มึงเห็นนะว่าโดนแย่ง